ลืมดูอันนี้ดิอ่านอ่านคอมเมนต์นะแป๊บนึง ในเพจ เย้รูปหน้าจอ ปึ๊บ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 รูปขึ้นแล้ว
ขึ้นมา
ไม่ขึ้นอืม ได้กดติดตามเพจนะ
วะ
มาแล้วมาแล้วครับ
ได้แล้วเหรอ
ทำไมมันไม่ขึ้นว่ากี่คนนะ แหละ ทำไมไม่ขึ้นว่ากี่คน
ยังไม่ขึ้น ยังกด
สวัสดีครับโอ้ยยังเดี๋ยวนั่น สวัสดีสามร้อยท่านนะครับ ไม่ขึ้นปะ อ่านคอมเมนต์สออน คาดผม <laughs> เจอมีคนเซล อย่าเซลผมคาดผม เซลแล้วนะ ได้ดี
ฟ้องกันไหม
เขาเฮ็ดผมช่วงไหนดีวะเฮ้ยออกไปขายบัตรกัน ได้ปะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีสี่ร้อยท่านนะครับเป็นกำลังใจให้น้องท็อปขอบคุณดาวห้าสิบดวงครับ ดาวจาก ผู้อ่านบอกสีบอก นัทวิดานะครับพี่นัทวิดารักรักสวัสดีป้าเจี๊ยบนะครับขอบคุณดาวจากป้าเจี๊ยบนะครับ สวัสดีพี่ยุ้ยครับสวัสดีบ้านนารากรบ้านจักรพันธ์ลำเพลินนะครับ
ไม่ใช่
นายท็อปไลน์ <laughs> เป็นพี่จะค้นเซลเรื่องแบบว่าอะไรวะแต่ว่าเราไม่ค่อยไลฟ์ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
วันนี้ตอนแรกจักรพันธ์จะไลฟ์นะครับแต่ว่าจักรพันธ์แต่งหน้าพระท่านแล้วครับผมแต่งหน้าแล้วก่อนผมก็เลยเดี๋ยวผมผมไลฟ์ขอบคุณดาวยี่สิบดวงนะครับโอ้สี่ร้อยดวงแล้ว
เจ็ดสิบห้า
ห้าร้อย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 คนครับ
มีคนมีคนส่งดาวเจ็ดสิบห้า
กดไลค์กดแชร์ครับ ส่วนวันนี้ไลฟ์สดกลุ่มปิดของระเบียบวาทศิลป์นะครับใครที่
มีคนส่งดาวเจ็ดสิบห้าดวง
ทำไมหน้าเราซีดจังเลยวะ
เราไม่ทาปาก
แล้วขอเสียงไฟหน่อยนะเต้า ไอ้เต้า
เปิดพัดลมอีกพระเอก พ่อฮอนสิ
สวัสดี อ่านหัว ห้าร้อยเก้าสิบแปดสิบเจ็ดคนนะครับ
ขากล้องฉันอยู่ไหน
สออนหน้าม้าพ่อเอ้าพ่อตัดหน้าม้าเหรอ รักพี่ท็อปสออนแนวคาดผมด้วยน้องกระตาฮักครับที่จริงเราเป็นที่คาดผมคู่นะครับ
ขึ้นมา
จริงเรามีที่คาดผมคู่
ยิ้ม
แต่ว่าผมแต่งหน้าเสร็จแล้วผมเลยถอดออกครับ
หกร้อยสิบคน เอามา
ขอบคุณดาวจากพี่สุรีนะครับห้าสิบดวงแล้วก็น้องตั๊กนะครับยี่สิบดวง พี่หนุ่ยห้าสิบดวงครับ พี่วาสนา ห้าสิบดวงโอ้ขอบคุณดาวสองร้อยดวงจากพี่เอ่อ
ส่งดาวสองร้อยดวง
ฮะ
ดาวสองร้อยดวง
ครับพี่ขวัญชัย พี่เมย์สามสิบห้าดวง พี่นายยี่สิบดวงสวัสดีครับพี่บุ๊ทพี่ท็อปรับ add หน่อยค่ะเอา add มากครับ add มากครับ เพราะเฟซเฟซบุ๊กรับเพื่อนไปประมาณสี่คนนี่แหละของเขาอะ
อ๋อเหรอ เออเตรียมแล้ว
นี่
อะไร ฮะ
เออใส่คาดผม <laughs> ใส่คาดผมเลยสีแดงเลยโอเคเลยเปเลย
คาดผมคู่เนาะ สวัสดีนราบูธสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ แต่งหน้าท่านเร็วเลยครับจักรพันธ์
ได้แล้วครับ
เธอเราไปออกไปสู่ผมทรงนี้จะน่าเกลียดไหมวะไลฟ์สดขายบัตรอะ ฮะ
หึ
ถ้าเกิดเราเอาผมทรงนี้น่าเกลียดไหม
ไม่เขาก็จะเอาทรง
บ่ต้องซีดดอกเนาะซั่นน่ะ
ไม่เสร็จ
ยามเราขึ้นร้องเพลง
ฉีดนิดนึงฉีดนิดนึง
เธอเอาเอานี่มาฉีดหน่อยเอาที่ฉีดหน้าอันนี้ใช่ไหม
อืม
อีกสี่สิบนาที
สิบนาที
อ๋อ
ยี่สิบนาที
เอาออกทางไหนวะ อืมอืมอืมเสร็จแล้ว ฮ่ายสดชื่น ขอบคุณพี่แหววนะครับดาวหนึ่งร้อยดวงนะครับ แล้วเจอกันกลุ่มปิดเด้อโอเคครับ มื้อนี้ครับไลฟ์สดของระเบียบวาทศิลป์นะครับ
อืมมีคนส่งส่งดาวสามร้อยดวง
ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับจับจองบัตรจับจองตั๋วได้ที่ระเบียบวาทศิลป์แฟนเพจนะครับ
อ่า ดาวสามร้อยดวง เป
จากใคร
เป
จากน้องแฟร์ใช่ไหม
อืม
สามร้อยดวงสวัสดีลูกท็อปลูกวูดครับผม มื้อนี้แต่งหน้ากันเองครับเพราะว่า เป็นช่วง มาตรการนะครับที่ว่าบ่ให้คนนอกเข้ามาในการ ไลฟ์สดกลุ่มปิดของระเบียบวาทศิลป์นะครับ
สองร้อยยี่สิบสี่คนแล้ว
ผมแต่งหน้าเองก็สิเป็นแปลกๆแหน่เด้อครับเด้อพี่น้องเพราะว่าผมเป็นคนแต่งหน้าบ่เป็นครับ <laughs> ไอ้เต้าบูธไม่แต่งหน้าให้วันนี้เพราะว่า เต้าบูธก็รีบเหมือนกันครับ
แต่งหน้าเมื่อกี้ ต่างคนต่างรีบ
ป๊าป๊านั่งดีๆออกแล้วนั่น
อะไรออกวะ อะไรนะอะไรออกนะ
ส่งดาวอีกแล้วสามร้อยดวง
กรี๊ดนราใจขอบคุณพี่ขวัญพี่ขวัญนะครับดาวยี่สิบดวง
พี่ควรรับลูกกา
พี่ท็อปน่ารักป๊าป๊านั่งนี่ไม่ออกเอ้าคือคอมเมนต์ออกไอคอมเมนต์ทำไมของเราออก ช้าจังเลยวะ เธอทำตรงนี้ให้มันฟูๆให้หน่อยนะตัวนิดนึง
อืมอืม
เอาจากของเธอเสร็จก่อน
ดาวเจ็ดสิบห้าดวง
ส สวัสดีครับ วันนี้เราจะมีไลฟ์สดกลุ่มเปิดด้วยนะครับ จะมีศิลปินหมอลำระเบียบทุกคนนะครับ
ขนาดส่งดาวเจ็ดสิบห้าดวง
อะไรนะ
ดาวเจ็ดสิบห้าดวง ชื่ออะไร
สู้ๆนะครับป้าป้ามามาขอบคุณดาวห้าสิบดวงนะครับโอ้ดาวสองพันดวงแล้ว ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับรัชนัท
พี่ว่า เออ พี่วาสนา พี่วาสนาส่งดาวดวง
ว่าจะไปหากอดอะไรโอ้ยแม่สวัสดีแม่ดาวรุ่งนะครับแม่เพิ่นบ่ให้คนนอกเข้ามาแม่เนาะ
ไม่
ฮะ
ตรงไหนเอาตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ย ขอนั่งไลฟ์สดอย่างนี้ได้ไหมแล้วก็เธอกับเบิ้งในกระจกเอา ตรงเนี้ยให้มันแบบยีข้างในอ่ะ แต่ยังไม่ต้องทำผมแข็งเพราะว่าเขาจะให้พี่อั๋นทำเซ็ตผมให้อยู่ เนี่ยเอาแค่ตรงเนี้ยมันแบบว่าให้มัน ฟูอย่างนี้ นั่นล่ะเอามายืมอ่านคอมเมนต์ดิแบงค์ สวัสดีหนึ่งพันหนึ่งร้อยคนนะครับ นาราบูธน่ารักขอบคุณที่ไลฟ์ครับผม ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆบ้านทุกๆคนนะครับที่เขากลุ่มมาเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนนะครับแล้วก็ทีมงานระเบียบ แล้วก็ขอบคุณมาลัยทุกบ้านนะครับบ้านของบูธและก็บ้านของทอม
อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็บ้านนราบูธด้วยนะครับ ขึ้นครับพ่อขึ้นครับ
ขึ้นนะครับพ่อ
ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วครับเชิญที่ระเบียบวาทศิลป์แฟนเพจนะครับ สิมีแอดฝากซื้อด้วยครับเด้อ เพราะว่า ผมจะอธิบายให้ฟังว่ากลุ่มกลุ่มของระเบียบวาทศิลป์นะครับจะไลฟ์สดสองกลุ่มหลังจากนี้นะครับอีกยี่สิบนาทีที่เขาประกาศเมื่อกี้ สองกลุ่มคือกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มเปิด ก็สิมีศิลปินออกไปแล้วก็พวกผมอาจจะได้อยู่ในกลุ่มปิดอีกกลุ่มหนึ่งคันผู้ใดเบิ่งกลุ่มเปิดแล้วซื้อบัตรเรียบร้อยหรือใครที่ซื้อบัตรไว้เรียบร้อยรออยู่ในกลุ่มแล้วนะครับจะสามารถได้ได้ดูพวกผมในกลุ่มปิดอะบรรยากาศในกลุ่มปิดว่าพวกผมทำอะไรกันอยู่เพราะฉะนั้นคันผู้ใดบ่อยากพลาดอ่า ทุกช็อตของศิลปินทุกท่านในระเบียบวาทศิลป์นะครับก็ซื้อบัตรจองตั๋วเขาไปเลยตอนนี้ครับเพราะว่าแอดมินก็กำลังทยอยที่จะอ่า อะไรอย่างเนาะทยอยทยอยดึงเข้าใช่ไหม อ๋อเธอมันสิฟูพอหรอวะผมไฟช็อตแล้วมั้งนี่
อืม
เอ๊ะไฟช็อตหรือเปล่านะ ไฟช็อตเขาบ้างนะ <laughs> อ่าอ่ะแกล้งละแกล้งละ หวัดดีพระเอกนาราบูธคือดีแท้มีคนแต่งให้ดีแท้จ้า <laughs> วันนี้แต่งหน้ากันเองครับแต่ว่าให้ ไอ้เต้าทำแฟนให้ไอ้ไอ้เต้าไอ้เต้าทำผมให้เขากินกาแฟเยอะไปหน่อยนะเธอ แม่เอาไอ้แก้วกาแฟให้อะไรนะ
ก็จะเออเออนิดนึง
ก็เจอเออนิดนึงนะครับเพราะว่าผมกินกาแฟหลายอยู่ครับวันนี้
แก้วกาแฟอยู่ไส
เพราะว่านอนหน่อยกันครับขอบคุณพี่พัชรินนะครับจากบ้าน นารากรนะครับส่งดาวมาหนึ่งร้อยดวงเออนั่นแหละ
แก้วกาแฟเนี่ย
มันเบิดแล้วเอาน้ำเปล่าใส่ซิเธอข้างหน้าไม่ต้องแสกมากก็ได้
ขึ้นมือ
บูธจริงจังกับการทำผมคักแท้เขาตั้งใจไงครับถ้าเกิดทำให้ผมก็ต้องตั้งใจอยู่แล้ว
จะไม่ฉีดใช่ไหมไม่ต้องฉีดหรอก
ไม่เธออันฮะเสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยว เออเดี๋ยวเขาทำเองข้างหน้า
ข้างหน้าเธอก็ตอบเองเออก็เออ
คือถ้าผมเขาไม่ฉีดมันจะฟีบลงเลยดิ
พอแล้ว ไม่ต้องฉีดแต่มันจะได้แก้อยู่
โอเค ได้ได้อยู่เนาะ ได้อยู่มั้ง ดูในไลฟ์สด อุตส่าห์รอตั้งแต่นี่นะครับโอเคครับสวัสดีพี่อาร์มจากบ้านนารากรนะครับ จังแมนตาหักน้อยให้ผมให้กันครับผม เฮ็ดผมให้กันครับ ให้บูธเฮ็ดให้ แต่ที่ให้ผมเฮ็ดให้บูธก็คือสิบ่บ่เป็นทรงหรอกครับ เธอลองให้เราทำผมให้สักวันไหม อะไรอ่ะ อ๋อนึกว่าอ่านคอมเมนต์ แม่ แชท พี่แชทกับใครนะ
ไม่กำลังตอบในกลุ่มอยู่
น่ารักขอบคุณครับ
ไม่มาอีกเนาะ
เขาก็มาครับ สวัสดีหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ซุมเจ้ามาเบิ่ง ผมสองคนเถียงกันดีครับดูจัง ห่วงแล้วหนึ่งไม่ได้ห่วงครับเขาก็ถามข่าวกันครับเขาเรียกว่าเป็นการถามข่าวเออจังไหนให้คุย แชทผู้ใดประมาณนั้นครับ ไปไปฟังมา เดี๋ยวมานั่งเปลี่ยนกันคุยเพราะว่าเขาสิได้ไปเปลี่ยนชุดก่อน ได้ป่ะครับจักรพันธ์เฮ็ดผมให้ผมนี่ได้ป่ะได้ป่ะ ได้อยู่นะ ฉีดสเปรย์ไปหน่อยเดี๋ยวพี่อ่านเลย เซตพี่อ่านเซตให้ ผู้ส่งดาวรายใหม่มีพี่นฤมล โอ้มันขึ้นมือมันมันขึ้นเตือนด้วยนะ ดีนะวะ สวัสดีน้องแบมนะครับขอบคุณน้องแบมสองร้อยดวงครับแล้วก็อัน ที่มากกว่ารักอะไร ห้าสิบดวงซื้อเฟียสนะครับ ขอบคุณหนึ่งร้อยดวงจาก
ยาอมได้มั้ย
หึงพะนะ หึงพะนะ
ยาอมหมดยัง
คือพวกนั้นเอารถไปอ่ะ
แล้ว
ชุดอยู่นะ
เธอจะใส่ชุดไหนอ่ะ คืออัพหูปากเร็วเขาจะฉีด สวัสดีหนึ่งพันห้าร้อยนะครับกระเบิงครอบครัวสั้นเรานี่แหละครับโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณ มื้อนี้มาเบิงครอบครัวระเบียบของเฮากันครับบ้านเกิดเมืองนอนของพวกผม
ดาวสองร้อยห้าสิบห้าดวง
บัดนี้ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ากลุ่มเลยครับ
มีคนส่งดาวสองร้อยห้าสิบห้าดวง
น่ารักทั้งคู่ครับเดี๋ยวเรามองไกลๆดูว่า ทรงผมได้ไหมนี่ได้ปะวะ
ได้
คือทรงผมก็ได้นะนี่
เออเป๊ะแล้ว
สเปรย์เหรอเอาอยู่
ถ้าจะฉีดเยอะมันก็จะเป็น
ก้อนๆใช่ไหม
อืมมันจะแก้ยาก
โอเคบอฉีดแล้วครับ
ดาวสองร้อยห้าสิบห้าดวงครับ
จากน้องแบมน้องแบมแฟนคลับ
ครับ
ที่ที่ตามมาจากบ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับ ทำผมให้ป๊าป๊าด้วยล่ะทำแล้วครับนี่เฮ็ดให้แล้วซ้ำนี่แหละ ใช่ไหม เดี๋ยวจะได้มาแก้อยู่ครับตอนนี้เราจะออกไปขายบัตรขายตั๋ว
ขายบัตรก่อนนะครับ
ได้อยู่ได้อยู่ นะสวัสดี นรากรคนน่ารักขอบคุณครับสวัสดี เอฟ ซี นราบูธขอบคุณมากครับครอบครัวอบอุ่น แม่นครับผม ก็อบก็อบอุ่นดีนะครับออก
ครอบครัวอบอุ่น
ออกจะอบอ้าวอยู่ครับช่วงนี้
พี่ขวัญสองร้อยดาวแล้ว
พี่ควรอ่านอ่านแบงค์แบงค์แบงค์อ่านให้แน่
พี่ขวัญสองร้อยดาว
อ่านทุกคนเลยเพราะว่าเขามองไม่เห็นนะสายตาสั้นนี่โทรศัพท์มันตั้งอยู่ไกล
โอชามาแล้วจ้า
ใจจดใจจ่อมาก น้องพระเอกมื้อนี้มีลำเรื่องพร้อมด้วยครับคุ้มค่าแน่นอนมีรำมีมีลำเรื่องด้วยนะครับเอาเธอมาบอกจากข้าวในห้องเปลี่ยนชุดก่อน
พ่อแม่สันเราคือน่ารักแค่น้อยอยู่น้ำกัน
เธอเขาไม่มีชุดเหรอ
ฮะ เขาเปลี่ยนแป๊บเดียวนี่
ชุดไปบนรถ
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์โอเคแบงค์ข้างหลังเหมือนกัน อะไรนะ
สวัสดีครับ สวัสดีหนึ่งพันห้าร้อยท่านนะครับ เปลี่ยนชุดครับพี่น้องครับ
พี่ยังพอ
เดี๋ยวออกขึ้นขายบัตรก่อนนะครับ ขายบัตรก่อนนะครับ
จะมันไม่ลงสั่ง
นาราได้ถ่ายภาพแล้วเนาะ
เจอลงไหมเนี่ยเธอเข้าใจลงไหม
มันแล้วแล้วเขาก็ตั้งแต่
แบงค์เป็นรองเท้าให้ ลูกพี่หน่อยแบงค์
เอามาแล้ว
สีขาวนะครับ
ใช่ครับ
เกือบลองเพลงผมไม่ใช่เกือบล่ำดิ
ครับผม
เธอไปใส่เกือบล่ำออกไป
ปาด ทีมงานคุณภาพเด้อนี่
แล้วเธอนะ
จ้า
เกี่ยว
เธอมาใส่ยังไงไปวะ
หัวหน้าแกล้งนี่นะครับ
เธอมีสูทเอ้ยมีเสื้อ
นอกจากผมจะเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับผมยังเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับตอนนี้ผมบอกเลยครับ
นิกมันเอารถไหนไป
เธอใส่เธอจะเธอใส่ชุดเขาไม่ได้เพราะว่าเขาต้องใส่ชุดอันนี้ออกตอนละคร
ฟอ
เดี๋ยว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 ไปหาสูตร
ตาหักแห้งสะอ่อนดี ขอบคุณครับ นี่แหละชุดผมง่ายกว่ามูเลย ที่ถอดเสื้อ
เพิ่งสุดเข้า
เธอถ้าเกิดเราถอดถอดเสื้อไม่ถอดเสื้อข้างในน่าเจ็บไหม
ไปแบบเทาหลี
ใส่เกือบคือซาไปยังเนาะเพราะว่าคู่นี้ไม่ได้ใส่ออกใส่ดินสักที
อืม ใส่ไปเลย
อ๋อ หัวหน้าครอบครัว
เดี๋ยวไปขายบัตรแล้วนะครับพี่น้องครับ
พี่นราแต่งหญิงไหมครับ
ไม่บอกครับไม่บอก
ใครอยากรู้ซื้อบัตรเลยนะครับ
ร้อยห้าสิบ
ไปอยากเบิ้งเสื้อไผ่มื้อนี้ซื้อบัตรเลยเด้อ
ขอโทษนะ
ไอ้ต้าเขาขอโทษ
ป๊าป๊าเกาหลีมาก
ได้ไหมครับ ผ่านปะครับ ผ่านสีคิ้วอำเภอสูงเนิน
กินข้าวกับเจ้าพระเอกน่ารัก
เว้าน้ำข่อยเนี่ย <laughs> สวัสดีแม่ปุ๋ยครับสวัสดีพี่เบลหัวหน้าน้อยครับเอ้าคือบทแต่งตัวครับหัวหน้า
ฮะออกรุ่นมูบุญเนาะ
เจ้าคือบท
พี่เบลมีสูตรไหมสูตรแบบ
สวัสดีครับ
ติดมาไหม
สุดอะไร
สูตรอะไรก็ได้ที่เข้ากับชุดเนี้ย
สูตรอะไรก็ได้เนี่ยตอนเนี้ย
เป็นคนบอกว่าสอน
ไปขโมยของหัวหน้าน้อยน่ะมาใส่คือ
เป็นคนบอกว่าสอนทีมงานชายชะกัน
อุ้ยวันนี้อ๋อข้างในเปิดได้เหรอ
ไอ้แบงค์ไปเอาเอาเอาให้พี่เบลดู สวัสดีทีมงานชายชะกัน หัวหน้าหัวหน้าแกล้งได้นี่ครับแม่หัวหน้าแกล้งได้นี่
มันนาเก่ง
ชุดไหนก็หล่อลูกอุ้ยแม่ก็บอกดีแท้ครับ บ้องซี่ ก็บอกดีแท้ครับ ได้ไหมเธอ ได้ไหม ได้ไหมได้อยู่นะทรงผม สวัสดีครับอาจจะมืดไปหน่อยนิดนึงนะครับ ผ่านตลอดครับอุ้ยเบาดีเบาดี ชื่นใจแบงค์เอาขาตั้งกล้องให้ลูกพี่หน่อยครับ แก้วแก้ว เริ่มแล้วนี่ เริ่มยัง สวัสดี หนึ่งพันหกร้อย ท่านนะครับ ห้องสียูน้ำกันจนกว่า ไลฟ์กลุ่มเปิดจะจะเริ่มนะครับ
ลาใส่ชุดนี้ใช่ไหม
ครับผม
โอเคเดี๋ยวพี่ไปเอาเสื้อไปให้บูธก่อน
ขอบคุณหัวหน้าน้อยครับ ดูแลน้องๆดีมากครับบ่มีสุดใส่กระเลียนหาให้ว่าสันครับ เธอมันใช้ยังไงวะ มาอ่อยใจ
พร้อมนะครับไป
เอาเธอ
เรา
แบงค์แบงค์เอาลูกอมมาให้อมดิ เอาน้ำหอมมาด้วยน้ำหอมในกระเป๋ามาให้ลูกพี่หน่อยแป๊บนึง แต่ยังกายมูมูซีมินข้าวเหมือนคิว ไม่ได้อาบน้ำพี่น้องเพราะว่าฟ้าวครับเออซีเคก็ได้ไหมเดี๋ยวมันนะ อ่า อ่าลูกอมมาไว้ใส่กระเป๋าไว้ แก้วไปเธอไปเถอะ
เสื้อชุดมาแล้ว
พี่เบลวิ่งไปเอาให้แล้วนะ เอาไง สิได้ทุบเด้อกันเด้อมื้อนี้ครับ พูดถึงเธอใส่ เธอพูดถึงเธอใส่ชุดนี้ก็ได้แล้วนะเนี่ยตาฮักแล้วนั่น
ซ้ำไงเดี๋ยวเขาจะว่าได้ลงทุน
เนี่ย ได้เราด้วยนี่ อีหลีเพิ่นบอกว่าต้องใส่สูทก็ได้ไม่ต้องฟิก
เอาเหรอ
ใช่
อุ้ย
รอแท้ขอบคุณครับ ฮะ ใส่ไหม
ได้อยู่เดี๋ยวลองแก้ก่อน
พ่อขายบัตรป่ะครับพ่อ อันนี้พ่อเปียครับพ่อเปียหัวหน้าผู้นำทีมงานเราครับ พ่อมาเอิ้นแฟนคลับท็อปซื้อบัตรนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยท่าน
ครับสวัสดีครับครับ ซื้อเด้อพี่น้องเด้อฝ้าวซื้อฝ้าวซื้อเข้ามา อี พี นี่สนุกแน่นอนม่วนแน่นอนนะครับ ซอยเป็นกำลังใจครับที่งานระเบียบวาทะศิลป์
ครบรถแน่นอนครับ
ครบทีมครบทีมวันนี้ครบทีม
ครบทีมแล้วก็ได้เบิ่งผลงานใหม่ๆเบิร์ดแน่นอนครับ
นะครับผม อ่า แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ แสงสว่างปลายอุโมงค์ก็จะเกิดขึ้นดอกเดือนท่านว่าได้เรียนแท้ละ <laughs> ลองเบิ้งฟอร์มวงไงนะครับผม
ครับ
อาพี่น้องเอาฟ้าซื้อเข้ามาเด้อฟ้าซื้อเข้าบัตรบัตรจักบาทคนละบัตรบัตรจักบาท
บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับโอ้ย คุ้มคุ้มพี่น้องบัตรยี่สิบเก้าบาทเบิ้งท็อป
ร้อยยี่สิบเก้าพ่อร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้า
โอ้พ่อเคยขายถือพวกดอกนะครับยี่สิบเก้าบาท
เออ เบิ้ง เบิ้งท็อปสิบห้าบาทเบิ้งบุญสิบห้าบาทสามสิบบาทแล้ว
<laughs> ครับผม
เบิ้งพระเอกพอเปียกพุละห้าบาทก็เป็นสี่สิบบาท
<laughs>
ซื้อหางเครื่องพุละสี่บาทครบพอดีพี่น้องร้อยยี่สิบเก้าบาท
พี่น้องครับพ่อเปียบอกว่ามีข่าวดีครับเดือนเดือนธันวานี้ทีมงานเราอาจจะได้เล่นวงใหญ่นะครับ มาถ้าเบิ่งว่าเฮาสิได้เล่นอยู่ทางไหน บ่แล้วพี่น้อง
ชู่มายัง
บ่แล้ว
เอาแก
ใช่ครับ สอนเพิ่น
เอาแกไปเอาอยู่ไหนอะ
ฮะ
แกไปเอาอยู่ไหน
ก่อนก็คือบอกเล่นไปเอาให้บูจะข้าวเนี่ยไป สุด
ไม่เดี๋ยวแกเอามาให้จริง
มันสิบ่ทันเอาไปรุ่นมูเดี๋ยวไปไปซ่ากับมูเพิ่นสิว่าด้วยเนี่ย
ชุดชุด ถ้างั้นไปเอาสูตร
แล้วก็วิ่งไปให้หน้าเวที
เออสูตรสีดำเด้อ
ไปเอา พันเก้าเลยให้เธอเขาดูกันเรากันน่ะ
อุ้ย พี่น้อง
จะมาเบิ่งยังกันนะ ยี่สิบเก้า